หม่ำ จ๊กมกในภาพยนตร์เรื่องใหม่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือสำหรับตลกซุปตาร์ เพชรทราย วงศ์คำเหลา หรือหม่ำ จ๊กมก เพราะไม่ว่าจะเล่นเรื่องใดบทบาทไหนก็ดังเป็นพลุแตก และสร้างสีสันให้กับภาพยนตร์มาแล้วนับไม่ถ้วน และในวันอาทิตย์นี้ True for You ช่อง 24 จะพาไปรับชมบทบาทใหม่โชลินลี่สาวประเภท 2 ของเขาในภาพยนตร์เรื่องคู่แรด ที่ในตอนนี้หลายคนเห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าจริตนั้นเป๊ะเวอร์ค่ะ เปิดเรื่องมาด้วยสาวสองดวงซวยลินลี่ ที่ต้องมาสูญเสียเพื่อนรักอย่างแองจี้ ซึ่งจากไปต่อหน้าต่อตาลินลี่จึงกลายเป็นพยานคนสำคัญที่เห็นหน้า และนั่นทำให้เธอถูกไล่ล่าจนทำให้เซกิตำรวจชาวญี่ปุ่นสุดหล่อคนนี้ที่ดูแล take care อย่างดี ต้องเข้ามาทำหน้าที่บอดี้การ์ดปกป้องพยานปากเอกแสนสำคัญคนนี้ ในทันทีที่ลินลี่เห็นเซกิแวบแรกก็ตกหลุมรักกันอย่างจริงจัง พยายามยั่วยวนคลอเคลียแต่ความรักก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อลินลี่ต้องเผชิญกับมารหัวใจอย่างหมวดแพทที่เข้ามาช่วยสืบคดี และยอมให้ลินลี่ไปหลบซ่อนผู้ร้ายที่บ้าน แต่ไม่ทันไรบ้านแพทก็ถูกโจมตี เซกิพยายามที่จะปกป้องลินลี่อย่างเต็มที่ แต่ด้วยกำลังที่มากกว่าทำให้เซกิต้องพลาดพลั้งเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ด้วยพลังแห่งรักของลินลี่ก็ระเบิดความสามารถพิเศษ วิชามวยไทยเข้าฟาดเหล่าร้ายจนแน่นิ่งลงไปกับพื้นอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งเรื่องราวจะจบลงอย่างไรติดตามชมกันได้ในภาพยนตร์สุดฮาคู่รักในวันที่ 25 ธันวาคมนี้เวลา 16:40 น.สนุกดูฟรีได้ทาง 4U ช่อง 24 ค่ะ